การผ่าตัดเปลี่ยนตับเจคอบผ่านมาแล้ว 8 ชั่วโมง ตับบริจาคถูกเชื่อมต่อแล้วที่คีบออกเพื่อทดสอบการไหลเวียนของเลือด
ต่อเส้นเลือดแดงแล้ว ตอนนี้ตับเป็นสีชมพูสว่างสดใสเลย บ่งบอกว่ามีเลือดไหลผ่าน มันยังนุ่มมากอยู่ แปลว่าเส้นเลือดดำไหลดีมาก เราจึงห่วงปริมาณเลือดปานกลางที่เข้าออกตับ พอมีสีสวยแบบนั้น นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ สวัสดีครับ ตับใหม่ดูดีมากครับ ผมจึงมั่นใจว่ามันจะใช้งานได้ดี ถึงจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง ใน 48 ชั่วโมงข้างหน้าเราต้องระวังการหายใจ หรือว่าตับใหม่ทำงานดีแค่ไหน มีแค่1 ใน 50 ครั้งที่ตับจะทำงานได้ไม่ดี จะได้ใส่ชื่อรอการปลูกถ่ายใหม่ จากนั้น
ค่ะ
10 วันต่อมาเราต้องระวังการติดเชื้อนะครับ ร่างกายไม่ยอมรับกับปัญหาทางเทคนิคที่รอยต่อ ว่าแคบไปหรือว่ามีรูรั่วจากรอยต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ไม่เอาหน้านะใจเย็นไว้นะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย ไม่ต้องร้องไห้
ฉันแค่อยากพบลูกของฉันนะ
1 สัปดาห์หลังตกจากเสา หมอกระดูกจะมาดูอาการของเท้าซิดนีย์
ฮัมตี้ดัมตี้นั่งบนกำแพงฮัมตี้ดัมตี้หล่นลงมาเต็มแรงเหมือนหนูเลย
แล้วจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วนะ
เธอเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เท้ายังใส่เฝือกอยู่เลยครับเนี่ย
ครับ มันก็แค่ข้าวเฝือกธรรมดานะครับ
ขอดูหน่อยนะ
เชิญเลยครับ
เป็นไง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เราจะเอาเฝือกออกแล้วดูหน่อยนะ
ครับ
หมอจะตัดผ้าพันแผลนะ
ค่ะ
โอเคนะ มีเท้าขวาสองข้างหรือเปล่าเนี่ย จะได้รู้ว่าข้อเท้าหนูยังอยู่ เอาละเกือบเสร็จแล้วนะ หมอจะขยับข้อเท้านะ
<laughs>
ขยับแล้ว รู้สึกยังไงบ้างอะหนู เป็นไง ฮะ แบบนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีเหรอ ปวดนิดๆเหรอ
อ๋อ
ปวดนิดๆเหรอ โอเค ยืนได้ไหม
ไม่
ลูกต้องลองนะลูกนะ ที่น้ำหนักลงเท้าข้างนี้ลูก
ไม่ ไม่
ต้องลองลูก
หมอแค่อยากรู้ว่าเจ็บไหม กลับขึ้นไปนั่งก็ได้นะ
เอาละ
รู้สึกไงบ้างอะฮะ
ดีค่ะ
อ๋อดีนะลูกนะลูกลองยืนเหมือนที่ทำปกติได้ไหมลูก
ดี
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ลองเดินไปหาพ่อหน่อยได้ไหม ว่ายังไงหนู
อ่ะ
เดินไปหาพ่อนิดหนึ่ง
มานี่มาลูกมา เดินมาเดินมาลูกเดินมาไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัวเดินมา เดินมาลูกเดินมา
ไม่ได้
เดินมาลูกเดินมา
ถ้าเธอยังเจ็บอยู่เดี๋ยวก็จะใส่เฝือกสลับเดินให้เธอแล้วก็เริ่มลงน้ำหนักที่ขาต้องทำแบบนั้นนะ
วางส้นเท้าให้ชิดนะจ๊ะ ใช่ แล้ว <laughs> ก็ประกอบ ด้านบนเรียบร้อย แล้วพ่อกับแม่ก็จะพันผ้าพันแผล แบบนี้
ผ้าพันแผลนี่จะเรืองแสงไหมคะคุณหมอ
หนูต้องถอดมันออกถึงจะเห็นว่ามันเรืองแสงในความมืดอะจ้ะ ทีนี้ก็ลองลงมาเดินดูนะ
ช้าช้า
ลองเดินดูเลยจ้ะ แบบนั้นแหละงอเข่า ต้องอีกสักพักเลยจ้ะ <laughs> ถ้าถึงจะเคยชินน่ะนะ แต่ว่าพอกลับถึงบ้าน เธอก็จะทำได้แล้วล่ะ
แม้ว่าซิดนีย์จะยังเจ็บจากการตก หมอรู้สึกว่าเธอจะแข็งแรงดีในไม่ช้า
แล้วเจอกันนะ
บายค่ะ
บายค่ะ
ซิดนีย์จะใช้เฝือกสลับเดินที่ถอดได้จนกว่าเท้าจะหายสนิท2 ปีก่อนจูลี่วัย10 ปีเข้ารับการผ่าตัดเอาแผลติดเชื้อร้ายแรงออกจากใบหน้า อาการบวมหลังผ่าตัดทำให้มีแผลเป็นที่เห็นชัด
ทุกคนมองหนูแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนู หนูไม่ชอบเลยเลยค่ะ บางครั้งหนูก็โดนล้อด้วยอ่ะ แบบเนี้ยไม่ดีเลยอะค่ะ
ตอนนี้จูลี่กลับมาที่โรงพยาบาลด้วยหวังว่าศัลยแพทย์จะสามารถทำให้แผลเป็นทุเลาลงได้
หนูสวยมากเลยไปลองดูกันหน่อยดีกว่านะเอาละหมอจะได้นำมารู้จักกับหมอฟิชเชอร์นะ นี่คนไข้ของผมครับ
นั่นใครคะ
อ๋อหมอไม่รู้จ้ะหมอแค่ไปรับเข้ามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเขาตามทันนะไปเร็วเดินเร็วๆเข้า
อืม
ไปเลย
ที่หนูมีคือแผลเป็น ซึ่งเดิมทีจากที่หมอเห็นที่จริงเป็นเส้นที่ปกติดีแต่หนูไม่แน่ใจใช่ไหม แล้วก็เวลาผ่านไป มันก็เริ่มแยกจากกัน
ใช่มันมีอาการบวมที่ใบหน้ามากเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ มีความตึงอยู่มากทีเดียวนะ
ใช่แล้วล่ะ
แผลถูกปิดทั้งที่ยังตึงอยู่ ส่วนตรงกลางเราจะเอาออก เราจะกรีดเป็นรูปเหมือนเรือแคนูรอบๆเราจะแคนูออกแล้วก็เย็บเชื่อมเข้าด้วยกันด้วยนะ หนูจะมีรอยเย็บแผล ซึ่งอาจจะเป็นเส้นตรง หรืออาจจะซิกแซกนิดๆหนูจะช่วยออกแบบได้ไหมเอาแบบอะไรดี แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ไปกัน
เฮ้ แต่ของเขาอยู่ตรงหน้าผาก
ก็ใช่แต่ดูเป็นคนพิเศษอะนะ
ค่ะเขาอยู่ตรงหน้าผากอ่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องเลย จูลี่จะกลับมาผ่าตัดในตอนเช้า อาการของเจคอบแย่ลงในช่วงกลางคืน พ่อแม่ของเขาปักหลักรอที่ห้องรับรอง
เขาหลับอยู่ ท่อหายใจหลุดออกเมื่อคืนนี้ต้องใส่กลับไปใหม่เมื่อเช้าพวกเขาคิดว่าตับรับสารพิษมากเกินไป จากมอร์ฟีนแล้วก็กับยาจากการผ่าตัดมากไป จนมันทำงานได้ไม่ค่อยดีจึงต้องให้ยาอีกครั้งเพื่อขับพิษแล้วก็ที่จะให้ตับทำงานใหม่มัน ไม่นานขนาดนั้นแต่ว่าหัวอกพ่อแม่มันก็ไม่สบายใจ ฉันอยากจะพบเขามากๆเลยนะคะ พวกเขาบอกว่า เจคอบสบายดีเพื่อให้เขาได้พักในวันนี้ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
2 วันหลังการผ่าตัดแทมมี่มาเยี่ยมจากโรงพยาบาลโตรอนโต
เมื่อเช้าพวกเขาต้องทำอัลตราซาวด์ด้วย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าระดับเลือดสูงขึ้น ก็เลยต้องทำอัลตราซาวด์ พวกเขาไม่แน่ใจว่าการทำงานแต่หลอดเลือดดี ท่อน้ำดีก็ทำงานดีนะเราเลยอยากรู้ว่าทำไม มันถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ไง <laughs> หวัดดีจ้า วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับ
เหรอ ขอจูบหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
น้าจูบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จะกลับแล้วเหรอ
เอาเปล่าเปล่าน้าแค่อยากจูบเธอนะจ๊ะ
นี่เอานิ้วห่างๆกับจมูกหน่อยสิ
วันนี้หมอจะตัดเนื้อเยื่อของเจคอบไปตรวจ จูลี่พร้อมสำหรับการศัลยกรรมแก้ไขแผลเป็น
เอาล่ะ เอาละนะ แม่ขอยืมได้ไหมลูก
ไม่อะไม่เอาอะ
ลูกไม่ได้ถอดออกนานแล้วนะลูกนะ ดูสิ
หนูไม่เคยถอดต่างหูออกหนูนอนแบบนี้ไม่เห็นเป็นไรอะ
นี่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะเอาไว้นำโชคหัวใจสวยๆไงลูก
ค่ะ พ่อหล่อมากเลยค่ะ
ไซส์เดียวใส่ได้ทุกคนน่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะให้เข้าไปด้วยเหรอ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
วันนี้เขาจะเป็นผู้ช่วยคุณนะคะ
อ๋อเขาจะเข้าไปด้วยหรือว่าจะไปตรวจท่อ
หอมแม่หน่อยสิ กอดแม่หน่อยนะ
โอ้
คุณแม่อาจเป็นห่วงได้นะ
คุณแม่เป็นห่วงนะเนี่ย
แม่รักลูกนะจ๊ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ใช่ใช่ แล้วเจอกัน
ค่ะ
โอเค
นะ
คราวนี้พาพ่อมาด้วยเหรอใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่
พ่ออยากไปส่งหนูอะค่ะ
อ๋อพ่ออยากไปส่งหนูเหรอจ๊ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
จูลี่
ดีจ้ะ
หนูว่าหนูโตเกินจะนั่งตักพ่อหรือยัง หนูจะนั่งตักพ่อก็ได้หรือจะกระโดดขึ้นเตียงก็ได้นะเลือกเอาเลย
อ๋อ โอเคลูกพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เอานะ
ไม่เป็นไรนะ
เราจะช่วยหนูนะจ๊ะ
โอเค อืมอืม
ฉันขอเข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่งนะ
อ่า อ่า
หนูจะได้หลับไวๆและพ่อหนูก็จะอยู่ด้วยตลอดเวลาเลย
ดีไหม อืมอืม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
เราจะดูแลหนูอย่างดีไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
โอเค
ทุกอย่างจะเรียบร้อยนะ
โอเคพ่อจะอยู่กับลูกตลอดเวลา
หนูเก่งมากๆเลยจ้ะ
นะ
ต้องแบบนี้สิคนเก่ง
นะ หนูเก่งมากๆเลยจ้ะ
เอาละลองจับขนตาเธอ
เอาละนะ
โอเค
ได้ไหมครับดูว่าหลับหรือยัง
ค่ะ
เอาเลยครับ
เอานะคะน่าจะหลับแล้วนะ
ครับลองจับดูครับว่าเธอหลับหรือยัง
โอเคโอเคเดี๋ยวลองดูนะคะ
โอเค
น่าจะได้แล้วล่ะ
โอเค
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
โอเคด้วยความยินดีค่ะทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแน่ค่ะ
โอเคครับ อืม เอาละ ที่เราจะทำคือกรีดให้กว้าง แยกแผลเป็นออก ใช้วิธี W plasty ถ้าตัดเนื้อเยื่อตรงนี้ออก จุดนี้จะเข้าตรงนี้พอดีเลย นั่นกับนั่นนั่นกับนั่นนั่นกับนั่น เนื้อเยื่อตรงนี้เอาออกหมดเลย และหวังว่าเราจะได้แผลเป็นสวยๆ เหตุผลที่เราต้องค่อยๆทำเพราะจุดนี้ใกล้มุมดวงตา ตรงที่ท่อน้ำตากับต่อมน้ำตา เริ่มตรงนี้ เราต้องระวังเพราะไม่อยากให้เกิดแผลโดยไม่จำเป็น เตรียมการฉายรังสีสำหรับตรวจเนื้อเยื่อเจคอบ
เอาล่ะ ขั้นตอนของเราคือผมจะใช้อัลตราซาวด์เป็นแนวทาง ประคบหัว
อ๋อ
เจ็บเหรอจ๊ะ
อ่า
ไม่มันอาจจะมีจี๊ดๆนิดนึงแต่ไม่เจ็บหร็อก
ไม่ ก มาแล้วแต่ว่ารอยแยกแผลอยู่ตรงไหนเราจะไม่รู้สึกอะไรข้างใต้นั่นนะ เข้าใจนะจ๊ะ
อ๋อ
โอเคนะไม่เป็นไรหรอกนะ
โอเคนะ เจ็บจิ๊ดเดียวเอง
โอเคนะลูกนะ
เป็นไงลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก เขาดูดีมากครับแต่ระดับเอนไซม์ตับเพิ่มขึ้นมันบ่งบอกว่ามีปัญหากับการปลูกถ่าย ตอนนี้เราต้องพิจารณาว่า อาจใช่อะไรบ้าง ร่างกายอาจจะปฏิเสธ ปัญหาการไหลเวียนของเลือดแล้วก็รวมทั้งปัญหาชนิดอื่นๆ
ผลการตรวจจะบอกว่าร่างกายเจคอบปฏิเสธหรือไม่